อย่าเพิ่งตัดสินใจอยู่ไฟ ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมเค นันนันอัชรากิตินะครับ หรือว่า Daddy K วันนี้เราก็จะมาพูดถึง topic เรื่องการอยู่ไฟนะครับ การอยู่ไฟคืออะไร ประโยชน์ของการอยู่ไฟ การเตรียมพร้อมและข้อห้ามต่างๆ หากเพื่อนๆชอบและเห็นว่ามันมีประโยชน์ ผมก็รบกวนกดไลค์ แชร์ แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ ข้อแรกนะครับ การอยู่ไฟคืออะไร การอยู่ไฟก็เป็นศาสตร์แพทย์แผนไทยนะครับ ที่ คนโบราณคิดมาเพื่อช่วยให้คุณแม่หลังคลอดสมานแผลแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพ ข้อที่สองนะครับ ประโยชน์ของการอยู่ไฟ หลักๆ ประโยชน์ของการอยู่ไฟก็คือการฟื้นฟูสุขภาพร่างกาย สมานแผลหลังคลอด เพิ่มน้ำนม แก้ปวดเมื่อย ช่วยให้มดลูกเข้าอู่ ที่สำคัญก็คือมันช่วยขับน้ำคาวปลา น้ำคาวปลาคืออะไร น้ำคาวปลามันก็คือของเหลวที่ขับออกมาจากมดลูก บริเวณส่วนที่รกไปเกาะนะครับ หลังคลอด ซึ่งก็จะมีน้ำคาวปลาขับออกมาประมาณ สี่ถึงแปด สัปดาห์ ซึ่งในการอยู่ไฟครั้งนี้นะครับ นอกจากที่ผมจะให้แฟนผมเนี่ยเขาอยู่ไฟแล้ว ผมก็มีความสงสัยว่าการอยู่ไฟเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเป็นยังไงสำหรับผู้ชายหรือสำหรับคนทั่วไปเนี่ย มันจะมีประโยชน์หรือเปล่า แล้วก็ผมก็เลยเอาตัวของผมเองเนี่ยไปลองอยู่ไฟด้วยเป็นหนูทดลอง อีกประเด็นหนึ่งก็คือจะได้ช่วยทดสอบว่ามันร้อนเกินไปไหมมันหนักเกินไปไหมสำหรับแฟนของผมนะครับ การอยู่ไฟนะครับหลักๆก็จะมีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันหนึ่งก็คือนวดคลายเส้น สองก็คือการนวดประคบด้วยสมุนไพรสามเป็นการนาบหม้อเกลือบริเวณท้องหลังต้นขานะครับแล้วก็สี่เป็นการอบกระโจมสมุนไพรซึ่งเราก็จะเข้าไปอยู่ในกระโจมแล้วก็พร้อมกับหม้อสมุนไพรที่ คายเอาไอน้ำออกมาร้อนๆขั้นตอนแรกของการอยู่ไฟนะครับก็ผู้ที่ทำการอยู่ไฟให้ก็คือหมอนวดนี่แหละครับก็จะทำการนวดคลายเส้นก่อนเขาเรียกว่าเปิดประตูเลือดประตูลมนะครับเพื่อให้เลือดลมเนี่ยมันเดินสะดวก แล้วก็เขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าเลือดลมเดินสะดวกเนี่ยการที่มันจะทำให้มีน้ำนมมากขึ้นด้วย พร้อมกันนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการนวดนมเพื่อที่จะเปิดท่อนมนะครับทีนี้เขาก็จะมีการประคบสมุนไพรซึ่งเป็น อย่างที่สองที่จะทำในการอยู่ไฟ การประคบสมุนไพรเนี่ยก็จะประกอบด้วยสมุนไพรที่อาทิเช่นไพลขมิ้นนะครับเพื่อที่จะลดอาการบวมอักเสบช้ำทำให้รับการนวดกดจุดไล่คลายเส้นเนี่ยได้ดีและมากขึ้นการนาบหม้อเกลือนะครับ มันก็จะเป็นการเอาเกลือสมุทรหรือว่าเม็ดเกลือเนี่ยใส่ในหม้อดินแล้วไป ไปอบความร้อนข้างในนะครับแล้วเอาหม้อเกลือเนี่ยพันกับผ้าแล้วมานาบบริเวณที่ต่างๆความร้อนในจุดนี้มันจะไม่ได้รุนแรงแต่ว่ามันจะคงที่แล้วมันจะซึมลึกมันจะเข้าไปสู่เส้นต่างๆได้ลึกขึ้น ซึ่งในขั้นตอนของการหน้าหม้อเกลือเนี่ยจุดที่สำคัญของมันก็คือการโกยหน้าท้องนะครับ การโกยหน้าท้องเนี่ยมันก็คือการกดจุดเส้นบริเวณภายในท้องของเรา ผมคิดว่ามันสำคัญมาก เพราะว่าคนที่คลอดใหม่ๆเนี่ยเมื่อเด็กออกจากท้องของเราไป มันจะมีช่องว่างในท้องเยอะ เมื่อมันมีช่องว่างเยอะ หนึ่ง ลำไส้มันบีบตัวลำบาก การที่ลำไส้ไม่บีบตัวมันก็ทำให้ถ่ายอุจจาระลำบากนะครับ สองก็คือพอมันมีช่องว่างมีลมต่างๆ อวัยวะภายในเช่นมดลูกเนี่ยมันก็จะเคลื่อนตัวกลับเข้าสู่ที่เดิมลำบากขึ้นนะครับ เพราะมันมีช่องว่างเยอะ ที่คนโบราณเรียกว่ามดลูกไม่เข้าอู่เนี่ยแหละครับ อย่างแฟนผมเนี่ยพอเริ่มหน้าหม้อเกลือแล้วก็เริ่มโกยหน้าท้องนะครับ นวดกดจุดตรงหน้าท้องเนี่ยก็ประมาณสักห้านาทีเท่านั้นเองก็ต้องขอตัวเข้าห้องน้ำเพื่อไปขับถ่ายกันเลยทีเดียว ขั้นต่อไปก็จะเป็นการเข้าสู่การอบ สมุนไพรในกระโจมนะครับ เอ่อ เราก็จะสมัยปัจจุบันก็จะเป็นการเอาสมุนไพรต่างๆ อาทิเช่นไพล ขมิ้น ว่านชักมดลูก ตะกรูด ใบส้มปล่อย นะครับ และอีกหลายๆอย่าง ไปหุงในหม้อหุง แล้วก็ปล่อยให้ไอน้ำเนี่ยขึ้นมาเต็มกระโจม แล้วก็ อยู่ในกระโจมซึ่งปิดทั้งหมด เปิดไว้เพียงช่องให้ให้หายใจเพื่อให้มันไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับ แล้วก็อบความร้อนอยู่ในกระโจม อบไอของสมุนไพรเนี่ย ตั้งแต่ สามสิบ นาทีขึ้นไป ต่อไปนะครับก็คือการเตรียมตัวแล้วก็ข้อห้ามในการ อยู่ไฟนะครับ ข้อแรกก็คือ ไม่ควรที่จะกินของของที่มีฤทธิ์เย็น อย่างน้ำเย็นอย่างน้ำอัดลมพวกของเย็นต่างๆเนี่ยไม่ควรจะทานอยู่แล้วนะครับ ผลไม้อีกหลายอย่าง อาทิเช่นแตงโม แตงกวา ฟักเขียวนะครับ ที่ไม่ควรจะทาน เพราะว่ามันจะมีฤทธิ์เย็นทำให้น้ำนมไม่ไหล แล้วก็จะทำให้ประตูเลือดประตูลมของของเราเนี่ยมันปิด อีกข้อหนึ่งก็คือไม่แนะนำให้ทำเองที่บ้าน ถ้าไม่มีความรู้เพียงพอนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะสุขภาพไม่พร้อมอยู่ในกระโจมโดยที่ไม่มีคนคอยช่วยดูนะครับ อาจจะอยู่นานไปแล้วก็ทำให้หน้ามืดได้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าจะมีการนวดกดจุดเองไล่เส้นเองเนี่ยถ้านวดไม่เป็นหรือหรือไม่มีประสบการณ์ไม่ได้เรียนมา ก็อาจจะกดผิดเส้นได้ ทางที่ดีผู้ที่ ประกอบการอยู่ไฟให้เราเนี่ยควรจะมีใบประกอบโรคศิลป์นะครับ ที่สำคัญก็คือ ผู้ที่คลอดเองตามธรรมชาติ ควรจะต้องรออย่างน้อย เจ็ด วัน หลังจากคลอดถึงจะเริ่มอยู่ไฟได้ ส่วนผู้ที่ผ่าคลอดอย่างน้อยควรประมาณ สามสิบ วันนะครับ เพื่อรอให้แผลสมานกันเสียก่อน และในช่วงอยู่ไฟนะครับ ก็ควรที่จะดื่มน้ำอุ่นมากๆ เพราะว่าจะได้ไปชดเชยน้ำที่ออกมาจากเหงื่อของเรา บทสรุปของการอยู่ไฟนะครับว่ามันดีหรือไม่ควรทำหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวของผมจากที่ผมเห็นแฟนผมได้ลองอยู่ไฟดู แล้วก็ทดลองอยู่ไฟด้วยตัวเองนะครับ ผมมองว่ามัน มีประโยชน์มากๆ แล้วก็จำเป็นควรทำเป็นอย่างยิ่งครับทำไมถึงจำเป็นมีประโยชน์แล้วก็ควรทำนะครับ ข้อแรกก็คือการที่ผู้หญิงต้องอุ้มท้องนานถึง เก้า เดือน ซึ่งน้ำหนักก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็สิบกิโลขึ้นไป ก็แน่นอนครับมันทำให้เส้นนะครับมันตึงมันยึด เมื่อเราคลอดออกไปแล้วเนี่ยเราถึงควรที่จะต้องผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราให้กลับมาสู่สภาวะปกติ หลังคลอดนะครับเกิดช่องว่างในท้องมากนะครับการอยู่ไฟแล้วก็การนวดกดจุดเนี่ยมันเป็นการไล่เอาลมเอา อุจจาระที่ค้างค้างอยู่ในลำไส้ของเราเนี่ย ออกไปจากร่างกายช่วยทำให้อวัยวะต่างๆมันกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้นมนุษย์เรานะครับมันมีช่องทางการขับของเสียขับพิษอยู่หลักๆสามทางด้วยกันก็คือถ่ายอุจจาระการถ่ายปัสสาวะแล้วก็การขับเหงื่อตั้งแต่คุณแม่ตั้งท้องจนถึงคลอดก็จะไม่สามารถออกกำลังกายหนักๆได้นะครับทำให้การที่จะขับเหงื่อต่างๆเนี่ยมันทำได้ยากเพราะฉะนั้นเราก็จะมีของเสีย อยู่ในร่างกายค่อนข้างจะเยอะการอยู่ไฟช่วยให้ร่างกายเนี่ยขับของเสียได้นอกจากนี้นะครับการแพทย์สมัยใหม่เนี่ยยังค้นพบว่า อโรมาเทอราปีหรือว่าน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากสมุนไพรต่างๆมันเป็นยาที่ดีมากในการรักษาโรคการหุงสมุนไพรในในหม้อเนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมันคือการกลั่นเอาน้ำมันหอมระเหยที่เป็นยาจากสมุนไพรต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายซึ่งพอแฟนผมทำออกมาแล้วเนี่ยตัวผ่องเลยทีเดียวซึ่งตัวผมเองผิวก็ก็ผ่องขึ้นนะครับหลังจากที่ทำนอกจากคนท้องแล้วนะครับผมว่าผู้ชายหรือว่า ผู้สูงอายุคนที่ออกกำลังกายมาหนักๆทุกคนล้วนได้ประโยชน์จากการอยู่ไฟทั้งนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมว่ามันเป็นการบำบัดรักษาที่ราคาไม่แพงอยู่ใกล้ตัวแล้วก็หลายๆคนมองข้ามและถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับที่จะอยู่ไฟผมก็รู้จักอยู่ท่านเดียวเพราะว่ามีหลายๆท่านแนะนำมาซึ่งผมประทับใจมากชื่อพี่อ๋องนะครับคนที่ทำการอยู่ไฟให้ผมแล้วก็แฟนนะครับผมทิ้งเบอร์ติดต่อของพี่อ๋องไว้ที่ด้านล่างซึ่งเพื่อนๆก็ลองติดต่อไปดูนะครับเพราะว่าแกค่อนข้างจะคิวแน่นแต่แกมีประสบการณ์สามสิบปีและผมนวดมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำเนี่ย ทั้งฝังเข็มกดจุดกัวซาทำมาทุกอย่างแต่ผมมีความประทับใจกับการอยู่ไฟแล้วก็การนวดกดจุดคลายกล้ามเนื้อของแกมากยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับอยู่ไฟดีจริงหรือเปล่าถ้ายังไงช่วยตอบลงมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ ประสบการณ์ที่ผมแชร์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ